ถ้าช่วงนี้คุณกำลังเหงา ขอแนะนำให้คุณเปิด Tinder แล้วก็ก็เหมือนเดิม swipe match chat แล้วก็นัดกันไปมี ไปมีเพื่อนสัมพันธ์ อืม ฮะเดี๋ยวเข้าใจผิดแล้วล่ะครับผมเพื่อนสัมพันธ์คืออะไรวะ
เพื่อนสัมพันธ์ แปลว่า เพื่อนที่มีความสัมพันธ์กันแบบฉันเพื่อน
โอ้ ขอบคุณน้องมาเนียตัดมาทางนี้
เอาเลยไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาสิคะ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแบบ indoor
คิวไปหนึ่งคิวไปสอง
stadium หรือเพื่อนกันแบบ no door <laughs> นี่แบบ on ก็มีฮะ โอ เอ็น เอส นะฮะ ไป on กัน yeah แบบ one night street food คิดเรื่องบนสะดือบ้างก็ได้นะพวกเรา หรือจะมีเพื่อนสัมพันธ์กันแบบ เอฟ ดับเบิลยู บี ย่อมาจาก Friend with Beats yeah Friend with Board Game เป็นไงผู้ชายน่าจั่วไหมก็จั่วเดีย Friend with Boba Tea ไข่มุกอร่อย so ไม่ว่าคุณจะมีรสนิยมทางเพื่อนแบบไหนเนี่ยเหงาเมื่อไหร่ก็ swipe แล้วคุณก็จะได้มีเพื่อนสัมพันธ์กับเพื่อนใหม่ อีกเพียบ Tinder แอปหาเพื่อนสัมพันธ์